ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้าขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันสูงสุดด้วยเสียงเกล้าขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ศรัทธา ญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจ ใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ นำเอาเรื่อง ของ พระเจ้ามิลินกับ พระนาคเสนที่ท่านได้ถามตอบปัญหา ซึ่งกันและกัน วันนี้ก็จะได้นำปัญหาที่7ที่มีชื่อว่าพุทธปูชนะปัญหา ปัญหาว่าด้วยการบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากมิลินทปัญหาตอนที่3หน้าที่23เป็นต้นไป ก็มีเนื้อความดังต่อไปนี้ว่า ในครั้งนั้นพระเจ้ามิลินได้ตรัสถามพระนาคเสนว่า พระคุณเจ้านาคเสนพระตถาคตเจ้าทรงภาสิทธิความข้อนี้ เอาไว้ว่า อภยาวตาตุมเหอานันทโหทะ ตถาคตัสสะ สารีระปูชายะ แปลความว่าดูก่อนอานนท์ ขอพวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลยดังนี้ แต่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้อีกแห่งหนึ่งว่า ปูเชทะนังปูชนิยะสสธาตุเอวังกิระสักขมิโตขมิสถะ แปลความว่า ขอเชิญท่านทั้งหลายบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าผู้ควรบูชานั้น ว่ากันว่าด้วยการบูชาพระบรมสารีริกธาตุอย่างนี้ ท่านทั้งหลายละจากอัตภาพนี้ไปแล้ว จักไปสู่สวงสวรรค์ดังนี้ พระคุณเจ้านาคเสน ถ้าหากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่าอานนท์พวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของเราตถาคตเลยดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าขอเชิญท่านทั้งหลายบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าผู้ควรบูชานั้นเถิด เพราะพวกท่านทำอย่างนี้ละจากอัตภาพนี้แล้วจักไปสู่สวรรค์ดังนี้ ก็ไม่ถูกต้อง ถ้าหากพระตถาคตเจ้าตรัสว่าขอท่านทั้งหลาย จงบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ควรบูชานั้นเถิด เพราะว่าพวกท่านทำอย่างนี้ละจากอัตภาพนี้ไปแล้วจักไปสู่สวรรค์ดังนี้จริง ก็แต่ว่าคำว่าอานนท์ขอพวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของเราตถาคตเลยดังนี้จริง ก็แต่ว่าคำว่าอานนท์ขอพวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลยดังนี้ก็ไม่ถูกต้อง ปัญหาแม้ข้อนี้ก็มีสองเงื่อน ตกถึงแก่ท่านแล้วขอท่านจงคลี่คลายปัญหานั้นเถิด พระนาคเสนจึงได้ ถวายวิสัชนาว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงภาสิทธิความข้อนี้ว่า พวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุของ ตถาคตเลยดังนี้จริง และตรัสไว้อีกแห่งหนึ่งว่าขอเชิญท่านทั้งหลายจงบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้ควรบูชานั้นเถิด เพราะว่าพวกท่านทั้งหลายผู้กระทำอยู่อย่างนี้ละจากอัตภาพนี้ไปแล้วจักไปสู่สวรรค์ดังนี้จริง คำว่าอานนท์พวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลยดังนี้นั้น ตรัสปรารภพระภิกษุที่เป็นบุตรเท่านั้นไม่ใช่คนทุกจำพวก ขอถวายพระพรการบูชาอย่างนี้นั้นไม่ใช่การงานของพระภิกษุ ผู้เป็นชินบุตร การพิจารณาสังขารโยนิโสมนสิการการตามพิจารณาในสติปัฏฐาน การถือเอาแต่แก่นอารมณ์การรบกับกิเลส การบำเพ็ญประโยชน์ของตนข้อนี้ต่างหากเป็นกิจที่ภิกษุผู้เป็นชินบุตรทั้งหลายพึงทำการบูชาเป็นกิจที่พวกมนุษย์และเทวดาที่เหลือพึงทำ ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระราชสมภาร เปรียบเหมือนว่าการศึกษาเรื่องช้างม้ารถธนูดาบเลข การคำนวณและพระขรรค์เวทมนต์กฎหมายการรบ การจัดแจงทัพเป็นกิจที่พระโอรสของพระราชาพึงกระทำการไถนาการค้าขายการเลี้ยงโคเป็นกิจที่พวกแพทย์และสูตรมากมายที่เหลือทั้งหลายพึงกระทำฉันใด ขอถวายพระพรการบูชานี้ไม่ใช่การงานของภิกษุผู้เป็นชินบุตรทั้งหลาย การพิจารณาสังขารโยนิโสมนสิการการตามพิจารณาในสติปัฏฐาน การถือเอาแต่แก่นอารมณ์ การรบกับกิเลสการบำเพ็ญประโยชน์ของตนข้อนี้ต่างหากเป็นกิจที่ภิกษุผู้เป็นชินบุตรทั้งหลายพึงทำ ส่วนการบูชาเป็นกิจที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่เหลือพึงทำฉะนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพร อีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนว่าพวกคัมภีร์พระเวททั้งหลายคือ อีรุเวท ยชุเวท สามเวท อถัพพนเวทคัมภีร์ลักขณะคัมภีร์อิติหาสะ คัมภีร์ปุราณะ คัมภีร์นิคันดุ คัมภีร์ เกต พะเกตภพคัมภีร์อัครปเพทะ คัมภีร์ปทะคัมภีร์พยากรณ์คัมภีร์ภาสมัคคะคัมภีร์อุบาท คัมภีร์สุปินะคัมภีร์นิมิตคัมภีร์ฉลังคะคัมภีร์จันทคาหะ คัมภีร์สุริยคาหะคัมภีร์สุกราหุจาริตะ คัมภีร์อุ ลุกขหยุทธะ คัมภีร์เทวะ ทุนทุพิสระคัมภีร์โอกันติ คัมภีร์อุกกาบาต คัมภีร์ภูมิกัมมะคัมภีร์สาธาหะ คัมภีระภูมิมันตลิขะคัมภีร์โชติสะ คัมภีร์โลกายะ คัมภีร์โลกายะตะคัมภีร์สาจักกะคัมภีร์มิกจักกะคัมภีร์อันตรจักกะคัมภีร์ มิสากุปปาทะ คัมภีร์สกุลรุตตรวิตะ เป็นของพวกพระมานพทั้งหลายพึงทำการศึกษา การไถนาการค้าขายการเลี้ยงโคเป็นกิจที่พวกแพทย์และสูตรมากมายที่เหลือพึงทำฉันใด ขอถวายพระพรการบูชานี้ไม่ใช่การงานของภิกษุทั้งหลายผู้เป็นชินบุตร การพิจารณาสังขารโยนิโสมนสิการการตามพิจารณาในสติปัฏฐาน การถือเอาแต่แก่นอารมณ์การรบกับกิเลสการบำเพ็ญประโยชน์ของตนข้อนี้ต่างหาก เป็นกิจที่ภิกษุผู้เป็นชินบุตรทั้งหลายพึงทำ ส่วนการบูชาเป็นกิจที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่เหลือพึงทำฉะนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพรเพราะฉะนั้นพระตถาคตจึงตรัสว่าพวกเธอจงอย่าประกอบในการงาน ที่ไม่สมควรเหล่านี้จงประกอบแต่ในการงานที่สมควรเหล่านี้เท่านั้น เถิด ว่าและว่าอานนท์ขอพวกเธออย่ากังวลเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลยดังนี้ ขอถวายพระพร พระตถาคตจะไม่ตรัสว่าแม้บาตรและจีวรของตน ภิกษุทั้งหลายก็พึงสละ กระทำการบูชาพระพุทธเจ้าเถิดดังนี้เลยเทียว พระเจ้ามิลิน จึงได้ทรงตรัสว่าดีจริงพระคุณเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าขอยอมรับคำพูดตามที่ท่านกล่าวมานี้ พุทธปูชนะปัญหาที่7ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในคำว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นก็ได้แก่พระอธิธาตุ คำว่าการบูชาเป็นกิจที่พวกมนุษย์และเทวดาที่เหลือพึงกระทำ คือหมายความว่าการบูชามีการกราบไหว้ การตั้งดอกไม้ของหอมและประทีปเป็นต้น เป็นกิจที่บุคคลที่เหลือ กล่าวคือพวกมนุษย์ และเทวดาผู้มิใช่สมณะสักยบุตรพึงทำ คือพึงขนขวายเพราะเหตุไร เพราะบุคคลเหล่านี้โดยมากปรารถนาความสุขในมนุษย์สมบัติบ้าง ปรารถนาความสุขในสวรรค์สมบัติบ้าง มิได้ปรารถนาพระนิพพานเหมือนอย่างภิกษุผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ ผู้บูชาด้วยศรัทธาทั้งหลาย ส่วนคำว่าการถือเอาแต่แก่นอารมณ์ก็หมายความว่า อารมณ์ที่มีจริงเป็นจริงโดยสภาวะปลอดพ้นจากสมมุติว่าสัตว์ บุคคลหญิงชายอัตตาสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา อันได้แก่ขันธ์ธาตุ และอายตนะทั้งหลายชื่อว่าแก่นอารมณ์ พระภิกษุผู้เป็นชินบุตรย่อมขนขวายในการถือเอาแก่นอารมณ์นั้นด้วยญาณ มีคำอธิบายว่าย่อมขนขวายในอันทำการรอบรู้ขันธ์เป็นต้นนั้นให้เกิดขึ้น คำว่าจงอย่าประกอบ ในการงานที่ไม่สมควรก็คือ จงอย่าประกอบในกิจทั้งหลายที่ไม่เกื้อกูลแก่การละกิเลส และในกิจทั้งหลายที่เกื้อกูลแก่กิเลส คำว่าจงประกอบในการงานที่สมควรเหล่านี้เท่านั้นคือจงประกอบแต่ในกิจ ที่เกื้อกูลแก่การละกิเลสและในกิจทั้งหลาย ที่ไม่เกื้อกูลแก่กิเลสเหล่านี้คือการพิจารณาสังขารเป็นต้นนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล